เพื่อนครับเพื่อนชวิเลิงทานะครับ สวิตซิ่ง power supply supply ได้ผมไม่พูดซับจางนะ supply นะครับตัวนี้ลูกค้าบอก จ่ายไฟได้ไม่กี่วันก็พังแล้ว ยังใหม่เลยนะ เยี่ยมมากๆเลยยังไม่มีสนิมยังไม่มีอะไรขึ้นเลย จ่ายได้ไม่กี่วันมันก็พังเลยเนี่ย ก็เลยแกะดูแกะดูก็เลยประกอบเข้า ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลย เอามาให้ช่างวิทย์ดู ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับผมก็ได้แค่จอบซองเข้าไป จอบส่องเข้าไปนะ เห็นซีมันบวมๆอยู่ข้างใน ทำไมมันเพไวจังเลย ไปดูกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ส่องดูจากข้างนอกเห็นซีบวมอย่างนี้นะ ไอ้ซีพวกนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เราต้องไปดูนะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าลื้อนะ ต้องพิสูจน์อะไรอย่างนี้นะ นะครับไฟไม่จ่ายออกนะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กยังไม่ได้นะเพราะว่าลูกค้าแจ้งมาเลยว่าได้ทำการรื้อดูเพราะว่าถ้าเสียบปลั๊กเลยก็เสียบไม่ได้แหละเพราะว่ามันก็ การเสียบปลั๊กเข้าไปเลยตอนที่ลูกค้ารื้อเนี่ยก็คือการประกอบเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะช็อตเสียหายหนักไปกว่าเดิมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ ครับ เนี่ยนี่นี่นี่ซีนบวมนะมี เนี่ยอะไรเนี่ยมุมนี้นะ บวมนะครับด้วยสายตาที่มองเห็นเลยนะครับเพื่อน ทีนี้เพื่อนครับ ผมผมมาสังเกตตรงนี้นะเพื่อนเพื่อนสังเกตนะฮะไอ้นี่ในหม้อแปลงเนี่ย ผมว่ามันเอียงเอียงนะ เออผมว่ามันเอียงเอียงนะ ซึ่งปกติแล้วตัวนี้มันจะต้องตรงตรงเลยนะไม่ต้องตรงตรงอย่างนี้ใช่ไหมนี่เนาะ นี่เดี๋ยวมันน่าจะตรงอย่างนี้นะ <laughs> ตัวนี้มันเอียงอย่างนี้ สังเกตนะ ผมคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะลวดขาดก็ไอ้ลวดเนี่ยข้างในโอ้ยเห็นไหมอ่าด้านล่างเห็นไหมดู นะครับนี่มันมองด้วยสายตาเห็นเนี่ย ขาก็เป็นแนวเอียงๆเลยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่หม้อแปลงนี่ครับ อ่า อ่าด้านล่างนะด้านล่าง ด้านล่างสวยงามนะครับไม่มีรอยไหม้นะครับเพื่อน นะฮะ ไม่มีรอยไหม้นะ ไม่มีรอยไหม้มีรอยช็อตแต่มีรอยบัดกรีนะครับมีรอยบัดกรีนะ ใช่ไหม มีรอยบัดกรีนะส่วนของตรงนี้นะ เดี๋ยวผมถอดออกมานะเห็นขาก็เอียงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขาดแหละ นะครับ เดี๋ยวถ้าอยากจะรู้ว่ามันขาดเดี๋ยวเราลองมิเตอร์นะ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่าถ้าเสียบปลั๊กก็คง ไม่กลัวมันทำงานผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวว่าดูว่าดูนะ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ เนี่ยว่าดู นะฮะไม่มีค่าความต้านทานใดๆนะฮะ โอ้เนี่ย ใช่เลยนะครับ ลวดลวดตัวนี้ขาดนะครับ ทางด้านขาออกทางด้านไฟออกยังไม่ไม่ได้ขาดนะครับ ทางด้านนี้ไม่ขาดนะแต่อาจจะขาดเป็นบางเส้นแต่มันหลายหลายขดนะครับแต่ด้านนี้ขาดไปแล้วเดี๋ยวผมถอดถอดตัวนี้ออกมาเลยครับมันเป็นรุ่นสวิตชิ่งหนึ่งอ่ารุ่นสี่สิบแปดโวลต์นะครับเห็นไหม สี่สิบแปด วี นะครับอ่ะมาดูกันครับ โอ้ยมันแตกจริงๆเพื่อนเอ้ย แตกอีหลีเลยไอ้พูด แต่ด้านที่เป็นไฟออก มันไม่เป็นไรนะมันยังไม่ได้แตกได้หักอะไรโอ้ น่ะปังงางใหญ่ไหมนี่ครับมันขาดเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณการขาดนะครับ ที่ยังมี ให้ผมได้เห็นแบบนี้ แต่ถ้าขาดทุกเส้นหลุดออกไปเลยเดี๋ยวผมจะงงมากนะครับ เพื่อนครับ นี่ไงครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดูดูเห็นไหมครับ ดูแค่นี้ก็เห็นกันแล้ว โอ้โห โอ้โห นะครับนี่ก็ขาดเด้อนี่ก็ขาดเด้อนี่เด้อนี่ อ่าเห็นไหม เพื่อนเพื่อนครับ เข้าทางผมแล้วฮะ ผมจะทำการต่อลวดนะครับ ต่อลวดนะ ขูดก่อนนะครับจะได้บัดกรีได้ แต่ถ้าเกิดว่าหัวแรงชั้นดีความร้อนสูงก็จะสามารถที่จะละลายในส่วนของ น้ำยาเคลือบ ลวดนี้ได้นะครับแล้วก็บัดกรีได้เลยนะครับ ก็คือบัดกรี นะครับกลับคืนเข้าไป มีข้อกำหนดไหมในการบัดกรีเข้าไป บัดกรีเข้าไปให้เกิดการเชื่อมต่อทางด้านไฟฟ้าที่สมบูรณ์ ให้จงได้ นะครับ บังคับนะครับ ให้จงได้นะครับนะ แต่ใครจะมีเทคนิคในการบัดกรีอย่างไรนั้น สุดแท้แต่แล้วแต่ แล้วแต่เจ้ารถไอเอามันให้ได้ได้ดื้อเอาให้มันสมบูรณ์นะครับ แล้วทำการเอากาวมาติดกลับคืนเข้าไปยึดให้แน่นให้เรียบร้อย โอ้โห บัดกรีเข้าขั้นห่วยแตกเลยนะครับนะ ฝีมือระดับกากฝีปากระดับเซียนเริ่มมาแล้ว ติดกาวเข้าไป เฮ้ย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  กาวร้อนไว้ควันออกหวนๆเลย อุ้ยดีเลยพี่น้อง ไม่เป็นโอ้ย ติดเข้าไป ติดเข้าไปนะครับนะจะปล่อยให้แห้งแล้วบัด ใส่เข้าไปแล้วบัดกรี เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร ตรงและ แน่นและต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาลองนะครับ ลองว่าจะมีไฟออกมาหรือไม่อย่างไรนะถ้ามีไฟออกก็จะเป็นแดงๆขึ้นมาตรงนี้ ทีนี้มันจะเสียบปลั๊กมันก็ไม่ได้ต้องหาอะไรมาลองก่อน เอ่อ ทดสอบทดลองนะเพื่อนนะถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กแล้วมีไฟเข้ามีไฟออกมาอะไรเนี้ยก็จะ ตัวนี้ก็จะแดงขึ้นมานะครับ เสียบปลั๊ก หลอดโหลดติดแวบหนึ่งนะครับ แอล อี ดี ไม่ติดนะครับ แอล อี ดี ไม่มีไฟติดขึ้นมาเลย จะเป็นที่ตัวกับผมเองมีต่อในส่วนของ หม้อแปลงผิดพลาดหรือไม่อย่างไร หรือว่ามันจะเป็นปัญหาที่วงจรหรือไม่อย่างไรนะครับ ไม่มีไฟแดงขึ้นนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะ ไม่มีไฟออกเลยนะครับ ตัวไหนร้อนไหม โอ้ตัวนี้ร้อนนะครับ ตัวนี้เย็นตัวนี้ร้อนนะ ตัวตัวนี้ร้อนนะครับ นะครับ ร้อนจนทินเนอร์เดือดเลยเนี่ย ตัวนี้เย็นนะ